ไปอีกกล่องแล้วครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกหนึ่งกล่องสุดท้ายนะ อันนี้กล่องที่เพิ่งมาที่เพิ่ง test ไปเลย test Cyberpunk ไปนานเลยกล่องนี้ สวยเลย ประกันยาวๆ แล้วนี่ใครแกะอะไรไปแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับ เพราะวอยอยู่นี่ ดี แปด เอ็ม ศูนย์ เอ็กซ์ บี สาม ศูนย์แปดแปดห้าเก้า ประกันจาก เอส วี โอ เอ สวยมาก test แล้วดีมาก ใบนี้ เป็น เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ น่ารักน่ารักใส่ เอ็น วี เอ็ม อี ได้ด้วย เอ็ม ดอท ทู มีน็อต ฝาหลังยังไม่แกะใช้อีกแล้ว จะเห็นคลิปแพ็ค เมนบอร์ดรุ่นนี้ในช่องกิ้งคอกเยอะ เพราะมีหลายใบขายไปจนเหลือ อีกกล่องสุดท้าย อันนี้คือกล่องจริงๆมันมันมาทีหลังด้วยนะ แต่มันขายออกก่อน ตึงตึง เราก็จะเอาหนังสือกับอันนี้ที่ไม่ได้ใช้หรอกไว้อย่างนี้ แล้วเราก็จะเอานี้ออกมาก่อน เอานี้ใส่เข้าไปแบบนี้ มันจะมีดำๆเห็นไหม ดำๆนุ่มๆอ่ะ อ่ะ แบบนี้ พับขึ้นมาข้างหน้าอย่างนี้ แปะก็เทปหน่อยดีกว่า มันใส่ได้อีกเปล่าวะ อ๋อ เดี๋ยวนี้ทับหน้า ทับไปอีกชั้นหนึ่งก็ได้ แปะนี้นะ ปึ๊ก ปึ๊ก นี้นะ นี่ แล้วก็ เอานี่เลยดีกว่า แพ็คใส่นี่ไปเลยดีกว่า จบ อ่ะ แบบนี้ นี่ นี้เลย แล้วก็ตัดตรงที่มันเกินออกมา เอาไปอุดตามร่อง ชึบ ตึง ยังไง มีกว่า นี่ดีกว่า นี่ดีกว่า ปิดสิ พอดีเลยนะ ตึง ซีนสักหน่อยนึง ไปกับกล่องเอฟเตี้ยอีกแล้ว อันไหนเป็นด้านไหนวะเนี่ย แยงตะแคงรั่ว อันนี้ยากจังเลย จะทบให้มัน <laughs> จับยากจับยาก อะไรกันเนี่ย อืม เอาด้านไหน ด้านนี้แล้วกันเนาะ จะได้เสมอ เสมอกล่อง อ่ะ นี่ ฟัง หนังจีนไปด้วยนะครับ แล้วก็ดูผมแพ็คสินค้า นี่ หนาๆเลย บอกเลยว่าหนาๆเลย นี่แน่ ปืด งึบ งึบ ด้านนี้อีกรอบหนึ่ง อยู่ไหนแล้วบับเบิ้ลอ่ะ ด้านนี้ก็ครอปไปตรงกลางแล้วกัน เพราะว่า น่าจะได้หลายทบอยู่ ผมจะเว้นตรงนี้ไว้หน่อยหนึ่งเห็นไหม เหมือนเสื้อแขนกุด นี่แน่ ใช้แล้วใช้ซ้ำทำเพื่อโลก สำหรับสินค้าหนักสินค้ายกแพ็คสินค้าห้าชิ้นขึ้นไป ใช้แล้วใช้ซ้ำ เพื่อโลก เพื่อโลก นี่ นี่ว่ะ อันนี้แผ่นเปล่าไม่เกี่ยวอะไรนะครับ เอาไว้ไล่แมลงวันนะครับ ตัดโคตรยากเลย นี่ไงล่ะ ตัดยากจังเลย ไม่สวยเลยอ่ะ ไม่เอาไม่เอา คัตเตอร์มันเริ่มไม่คมแล้วเนี่ย ใช้เยอะอ่ะ อ่ะ นี่ นี่ ไม่ได้ว่ะ มันยังไงดีวะ นี่ละกัน แล้วก็ นี่ งออย่างนี้ นี่ หั่นสิ เอามาหั่นสิ เหนียวมากเลย คัตเตอร์มันไม่คม เหมือนแต่ก่อนแล้ว เนี่ย ใช้จนแบบ แต่ก็ยังจะใช้ เพราะว่าผูกพัน เดี๋ยวนะ อันนี้เอาลงข้าง ข้างดีกว่า ตรงนี้อีกทีดีกว่าเนาะ นี่ไงล่ะ แน่นๆเลยพอดีป่ะ เออ เอ้ย อันนี้ไม่พอดีว่ะ แต่เดี๋ยวงอลงไปก็พอดี อ่ะ ถ้างอลงไปอย่างนี้พอดี โอเค ฝั่งนี้ได้ไหม ฝั่งนี้ไม่ได้ งั้นเอาลงอย่างนี้แทน นี่ โอเค ใกล้ความจริงแล้ว ใกล้ความจริงแล้ว นกมาคุยด้วยแล้ว ได้ยินเสียงนกไหมครับ เฮ้ย กี่พัน กี่สายพันธุ์ให้นับ <laughs> ได้ยินเสียง ธรรมชาติของบ้านผมไหม ธรรมชาติต้องบอกธรรมชาติแถวบ้าน อ่ะ มีกี่สายพันธุ์ครับ เดาได้ไหม มีนกกี่สายพันธุ์ เอาเรารับได้เลยนะครับ ไม่เคยบิดพลิ้ว แน่นๆ <laughs> เสียงนกร้อง <laughs> โคตร โคตร <laughs> มันไม่ใช่แค่นกตัวอะไรมั้งวะ คือผมอยู่ในป่า ขายคอมอยู่ในป่าอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม เทสคอมขายคอมอยู่ในป่า ใส่หูฟังนะครับ จะได้ยินเสียงแบบ surround อยู่ท่ามกลาง บรรดาสัตว์ปีกหรือ อันนี้เสียงไม่เหมือนสัตว์ปีกนะเหมือนคางคกป่ะ ก็ไม่น่าใช่ ตัวอะไรไม่รู้ เสร็จแล้ว แน่นหนาครับ แน่นหนา จริงมีคัตเตอร์ใหม่ด้วยนะ แต่ไม่ยอมแกะใช้ เอามาอวดหน่อยดีกว่า อวดคัตเตอร์หน่อย นี่ แต่ไม่แกะใช้เพราะว่ายังผูกพันกับนี่อยู่ โอเค ขอบคุณที่สนับสนุน Gling-Computer มาเสมอและเสมอมานะครับ อย่าลืมดูผมเล่น Cyberpunk ด้วยนะ test อุปกรณ์คอมไปเล่น Cyberpunk ไป ในเรื่องเพนัมกับ เขาชื่ออะไรนะ ลืมแล้วว่าไอคลิปล่าสุดอะ เออ ลืมชื่อจำไม่ได้ เดี๋ยวค่อยไปนึกใน
กลับไปรักอย่างทันไหม
คลิปเอานะครับ อ่าขอบคุณมากครับ
ขอกลับไปแก้ไข บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา